มีความสนใจไม่เหมือนกัน
อืม
มีท่านหนึ่งบอกว่าความสนใจต้องมาก่อนสิ่งที่ชอบ
อืม
คือสนใจอะไรก่อน
อืม
เช่นสนใจเรื่องต้นไม้
อืม
คนนั้นก็จะได้เรียนเรื่องเมล็ดพันธุ์
อืม
ไปจนถึง การปลูกการเกี่ยวการเก็บ
อืม อืม
บางคนอาจจะชอบเรื่อง เครื่องสำอางของใช้
อืม อืม ก็พาทำ
ซึ่งผมว่าอันเนี้ยความเป็น เป็นสถานประกอบการอย่างเราเนี่ยครับมันมีมันมีหลายมุมมากเลย
อืม มีความพร้อม แล้วก็ไม่ใช่สถานประกอบการอย่างเดียวคือมันมีเครือข่าย
ครับ
ที่หลากหลายฉะนั้นเราก็ดึงคนนั้นมาช่วยชวนคนนี้มาช่วย มันก็จะ
เช่นถ้าสิบคนเนี่ยเราก็
อ่า
เราก็ต้องดูว่าแต่ละคนสนใจเรื่องอะไร
อืมมันก็ไม่เกินสิบอย่างหรอกสิบคนที่สนใจแต่ละคนจะเลือกได้คนละอย่างที่หลักๆใช่ไหม ทีนี้เราก็หาคนที่เชี่ยวชาญ สิ่งเหล่านั้นมาช่วยเป็นเป็นคล้ายๆกับว่า อ่า เป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรให้เขาค้นคว้าและทดลองต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้
ผมกำลังคิดย้อนกลับไปหาชื่อมหามหาลัยอะพี่ ว่าเรียนอะไรเรียน Common Sense
อืม
สอนอะไรก็สอนแต่ Common Sense
<laughs> ให้พัฒนา Common Sense
เออเรียนเพื่อพัฒนา Common Sense เพราะเพราะเดี๋ยวนี้เหมือน Common Sense มันไม่ค่อยจะมีกัน
อืมอืม
สามัญสำนึกง่ายๆทำไม
ใช่
เออ
ไม่รู้
อ่า
ว่าเนี่ยสุดท้ายว่าเอ้ยแล้วมันจะสอนอะไรกันจะเรียนอะไรกัน
อืม ผมผม ผมสลดใจมากนะเพราะว่าผมทำงานกับไอ เด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนเยอะมาก อย่างภาคเหนือเนี่ยเขาใช้ขวานใช่ไหม ใช้ขวานด้านและคมเนี่ยเป็นที่ตัด ด้านหลังมันเป็นที่ตอกตะปู
อืม
ทีเนี้ย เราก็มีชาวบ้านมาพาทำเตียงนั่งไม้ไผ่ เอาไม้ไผ่เลี้ยวไม้ไผ่วางใส่แล้วก็เอาจับปูใส่แล้วก็เอาขวานตี แต่ว่าเด็กพวกนี้มันไม่มี common sense เลยมันเอาด้านคมตีตะปูอ่ะ อ่ะซึ่งอันนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย <laughs> อันนี้คือการขาดแคลน common sense อย่างรุนแรงมาก อ่านี่คือฝรั่งครับอืมฝรั่ง เนี่ยทั้งทั้งที่ตีให้มันดูแต่มันมันไม่ได้สนใจใช่ไหมแต่เวลามันจะทำเนี่ยมันเอาด้านคมมาตีตะปูอ่ะอ่าแล้วก็มันบาดมือมันนะ เนี่ยคือสิ่งที่มัน เรากำลังพัฒนาไปสู่จุดนั้นไงตอนนี้ระบบของเราอ่ะ มันทำให้คนไม่รู้จักป้องกันตัวเองไม่รู้จักว่าอะไรที่จะเป็นโทษเป็นอะไรเนี่ย มัน มันทำให้เราอ่อนแอลงเรื่อยๆอืม
อืม
มีหลายคนครับที่อยากเรียนแนวนี้เพราะว่าสนุกตอบโจทย์ชีวิต
อืม อืม อืม
แต่ยังไม่รู้ตัวเองชอบอะไร
อืม
สนใจอะไร
มาก่อน เดี๋ยวมันจะรู้ครับอืม มาก่อนมาเรียน รากฐานก่อนสี่อย่าง
ปัจจัยสี่
ปัจจัยสี่ให้จบก่อนในเดือนแรก
เดือนแรก
หลังจากนั้นมันก็จะเริ่ม คิดแล้วว่าอู แต่ก่อนเคยคิดว่าชีวิตนี้จะไม่มีบ้านเพราะเราสร้างบ้านไม่ได้ใช่ไหมแต่พอมันสร้างบ้านหลังแรกได้ปุ๊บโอ้ชีวิตนี้มันเบาลงเยอะเลยแค่บ้านเฉยๆสร้างเมื่อไหร่ก็ได้ ใช่ไหมอันเนี้ยมันเริ่มมันเริ่มทำให้เปิดเผยถึงศักยภาพภายในของตัวเองออกมาว่าอูเราไม่ใช่คนธรรมดานะเราทำอะไรได้เยอะนะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยระบบมันกดเราทำให้เรารู้สึกว่าเราทำอะไรไม่ได้ เพราะเราไม่ได้เรียนมาเพราะเราไม่ได้ฝึกมาใช่ไหมแล้วเราก็ไปเรียนไม่ได้เพราะเราไม่มีเงินมากขนาดนั้นที่จะไปเรียนสถาปนิก เรียนวิศวะอะไรทำนองเนี้ยแต่พอมาทำนี่ปุ๊บมันก็จะรู้แล้วว่า ภายในอาทิตย์เดียวเราสร้างบ้านได้เป็นหลังเลยเหรอเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ผมว่ามัน มันทำให้คนมีพลังขึ้นมา มีพลังแล้วก็มองเห็นศักยภาพของตัวเองว่าเออ แค่จะมีอาหารกินทำไมเราต้องไปทำงานวันละแปดชั่วโมงวะ ใช่ไหมในเมื่อเรามาทำแค่นี้ก็เลี้ยงชีพได้แล้วเนี่ย อันนี้คือ สิ่งที่ผมเห็นว่าถ้าเรามาเริ่มเรียน รากของเราก่อนเรียนปัจจัยสี่ในเดือนแรกได้เนี่ย หลังจากนั้นมันจะฉลุยเลยมันจะรู้เลยว่ามันต้องการอะไรมันอยากทำอะไรมันอยากไปไหนมันจะไม่มีความกลัวในชีวิตไง อืม
จริงๆมันต้องเริ่มจากความสมัครใจอย่างนี้นะครับ
อืม
เพราะว่า มันมีเรื่องให้ทำทุกวัน
เยอะ
ทุกวันเยอะมาก แล้วมันมีสังคมอะครับมันเป็นสังคมจริงที่
ใช่ใช่ อืม
ไม่ใช่แค่ไปเรียนทัน
อืม
แล้วก็ฟังครูแล้วก็สอบผมว่านั้นคือพวกสอบเก่ง
อืม อืม
<laughs> เป็นนักนักสอบแต่ว่าไม่ได้
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เอามาใช้จริง จริงๆเราก็มีเราก็มีครู เอาเรียกว่าคนพาทำก่อนแล้วกัน
อืม
นะครับที่พอจะทำงานได้ตลอดเวลา
อืม
อยากได้ปั๊มโซลาร์เซลล์อ่าเราก็ต่อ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 จนมันหมุนทั้งวัน
อ่าแผงโซลาร์เซลล์จนได้
แดดก็ไม่แรง เราก็มีน้ำใช้
อ่า
เราได้กินผักอร่อยอร่อย
อืม
เราก็เริ่มเรียนรู้ร่วมกัน
อืม
เราต้องใส่จอบเอง
อืม
ก็มีคนทำเป็นทำไงให้มันแน่น
อ่า อ่า
มันเป็นทักษะ
ทักษะพื้น
ตลอดเวลาคอมพิวเตอร์นะครับระบบที่พี่หนาวจะต้องทำเรื่องบัญชี
ๆอืม
เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ
อืม อืม
ต้องเชื่อมโยงโอ้มันมีเยอะมากเลย
อืม
ก็คิดว่าในความในความเป็นธรรมธุรกิจซึ่งมี ความเป็น วิสาหกิจเพื่อสังคมเนี่ยก็จะมีผู้ที่ เรียกว่าเราเคยเราเคยบอกว่า เจ๋งมีใจ
อ่า <laughs> อ่า
คนที่เจ๋งแล้วมีใจเนี่ย
เยอะ
เยอะ
<laughs> จะเอามืออาชีพขนาดไหน
แค่เครือข่ายของ อาจารย์โจนี่ก็เยอะไปหมดแล้ว รวมถึงต่างประเทศซึ่งผมว่าตอนนี้
<laughs> อืม
การมีการเชื่อมโยงได้เดินทางได้
อืม
โอ้มันทีนี้ ทีนี้ทางที่จะไป เยอะมากเลยเพราะว่า
อืม ใช่ใช่
ในโลกปกติก็คือต้องทำงานหาเงินก่อน
อืม
แล้วก็เอาเงิน
อืม
ไป
อืม
ไปจ่ายให้บริษัททัวร์
อ่า
นะครับ แล้วเขาก็ไปจัดหาให้
อ่า
หรือแม้จะเดินทางเองเนี่ย แต่มันไม่ได้พัฒนามาจาก ความสัมพันธ์ที่
อืม
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเป็นเหมือนเหมือนเพื่อนเหมือน
อืม อืมอืม
แล้วก็ไปมาหาสู่กัน เราก็เลยว่าการพัฒนา การเชื่อมโยงนอกจากเครือข่ายที่นี่แล้วเนี่ย เครือข่ายของเครือข่ายของโลก อย่างเช่นเหมือน
อืม
slow food ที่พี่โจน
อืม
ได้ได้ทำให้เรารู้จักเนี่ย
อืม อืม
ก็มีเครือข่ายอยู่ทั่วโลกเลย
อืม
ตอนนี้เราก็กลับมาตั้งหลักที่การศึกษาเราจะออกแบบ จากเรื่องของอาหาร
อืม
แล้วก็พัฒนาไปได้ ไปได้ ลึกๆขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็กว้างขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
ตอนนี้เราก็ได้อาสาสมัครคนที่มีใจนะอยากจะทำอาหาร
อืมอืม
ปรากฏว่าคนแถวๆนี้ครับหลายคนเลย
<laughs> อ่า
รวมทั้งผมด้วย
เอ้ยดี
ผมก็เลยจะเป็นนักเรียนรุ่นรุ่นแรกของโรงเรียนสอนทำอาหาร
<laughs> อืม
ยักษ์กระโจน
อืม
ซึ่งฝรั่งอ่านว่ายากกะจน
<laughs> ยากกระจนจริงๆแล้ว มันดีนะที่ออกเสียงยากกระจนเนี่ย <laughs> ผมชอบชื่อนี้มากเสียงนี้มากเลย
อ้าวมีบอกว่าเด็กสมัยนี้เขากลัวความลำบากค่ะ
เออ
ก็ปล่อยเขาลำกลัวต่อไป
แต่
เอา
แต่แต่ถ้า
เอาหัวไปใจสู้ก่อนไหม
แต่ถ้ามาที่นี่แล้ว ความลำบากจะทำให้เกิดความสนุก เพราะว่าที่เขากลัวลำบากเนี่ยเพราะชีวิตจริงของเขาไม่เคยทำอะไรลำบากเขาก็เลยกลัวว่ามันจะไม่ดี แต่พอเรามาทำจริงๆปุ๊บเราจะรู้สึกว่าความลำบากนี่มันสนุก อย่างเราพาคนไปขุดคลองไส้ไก่ขุดบ่อขุดนั่นขุดนี่อุ้ยเหงื่อแตกทั้งวัน
เห็นสนุกกันทุกคน
เอ้ยบอกให้หยุดมันยังไม่หยุดเลย เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ที่มันลำบากก็เพราะว่าที่มันกลัวความลำบากเพราะมันไม่เคยรู้จักว่าความลำบากเนี่ยมันมันขนาดไหน
มันมีความสนุกอยู่
ใช่ อ่าอันเนี้ยอันนี้มันมันเป็นปัญหาที่เด็กไม่รู้ กลัวสิ่งที่ไม่รู้ไงแต่เมื่อไหร่เขารู้ปุ๊บเขาจะรู้สึกสนุกกับมัน
อ่าตอนนี้เราก็ได้ เราก็ได้ เราก็ได้พีมแล้ว
<laughs> ไอ้หนูหนึ่งตัวแล้ว
ต้องหา course director
เออ
เออ
ที่ไม่ใช่ course director ดำน้ำ course director ของนี่
ที่จะมาจัดการ
ของ
Common Sense
ทั้งหมด
Common Sense
University เนี่ย
อืมอืม นี่อืม
ต้องหา course director ได้ได้
เหมือนตอนนี้เรา
มีเวลามีเวลาเก้าเดือน
อ่า
เราอาหารเราก็มาแล้วนะเออดำน้ำเราก็มาแล้วนะ
อ่า อืม
เรื่องของอาคารเนี่ยที่เข้าพักกันเป็นคณะแรกคือคณะของชาวนามหานครนะครับ
อืม อืม
เราก็ สีดินนะ
อืม
มีสีดินไฟเราเราออกแบบ
อืม
ทีมออกแบบไฟ
ประดิษฐ์เอง
อืม
แล้วก็ นี่มาช่วยกันทำอีกก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
อืมอืม
เราก็มีแสงสว่างใช้
อืม
มันจะมีเรื่องของเฟอร์นิเจอร์นะครับ อีกอีกหลายอย่าง
อืม
ที่ที่พัฒนาต่อยอดได้ รวมถึงโอ้ถ้าไปยิ่ง ถ้าไปยิ่งเรื่องการทำ ผ้า
อืม
ธรรมชาติ ที่มันไม่ใช่สังเคราะห์
อืม
ทั้งนุ่งห่มทั้ง
ย้อมสี
ทั้งผ้าปูที่นอนปลอกหมอนนะครับ
ธรรมชาติทำอะไรอืม อืม
เลยว่าช่วงนี้ Common Sense University เราก็จะเริ่ม เราก็จะเริ่มเลย
เริ่มเลยก็คือรับนักศึกษามาปุ๊บ เราจะ เอาไม้ไผ่มาให้ทำบ้าน